สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งศูนย์หกกูรูทอล์กนะคะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะแล้วเราก็จะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรู แล้วก็วันนี้เป็นสุดยอดกูรูด้านสุขภาพด้วยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตุ๊กครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอคะเราติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นข่าวเกี่ยวกับสุขภาพเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทำให้คุณผู้ชายตกอกตกใจกันนะฮะก็คือเรื่องของอาบน้ำอุ่นนานอสุจิเสื่อมมีบุตรยาก
ครับผม
จริงเหรอคะ
คือคืออย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องการมีบุตรยากเนี่ยสาเหตุมันมีทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิง
ค่ะ
และในปัจจุบันเนี่ยคุณภาพของตัวอสุจิ
อืม
รวมทั้งปริมาณคุณภาพความสามารถมันลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตเยอะ
เพราะอะไรคะคุณหมอ
มันมีปัจจัยหลายอย่าง
อืม
เรื่องที่หนึ่งเขาเรียกว่าปัจจัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ อันที่เพราะว่าในสิ่งแวดล้อมเรา มันจะมีมลภาวะ
ค่ะ
นั่นนี่ยังไม่พูด พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เพราะยังไม่มีงานศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าอันเก่าๆ เช่นพวก ดี ดี ที ยาฆ่าแมลงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อะไรที่มันออกมาสารตะกั่วบ้าบอคอแตกอะไรที่มาจากรถเลือดทั้งหลายเนี่ยฮะรวมทั้งมลภาวะเนี่ยมันมีความเป็นกรดสูงอันนี้ไม่สำคัญ มันมีที่เรียกว่าซีโนเอสโตรเจน
ค่ะ
ก็คือ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจากสารเคมี
อือฮึ
โดยเฉพาะไอ้พวกเบนซินอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
<coughs> ตัวครับก็นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า
อะฮะ
อ่าฮะมันก็มีคุณสมบัติเป็นฮอร์โมนเพศหญิงอย่างแรง
อ๋อเหรอคะ
เป็นสารเคมีนะครับนะเพราะฉะนั้นผู้ชายทั้งหลายก็ได้สูดดมมาตั้งแต่เกิดครับงานศึกษาวิจัยพบว่าคุณภาพของตัวอสุจิในปัจจุบันนี้
ค่ะ
เมื่อเทียบกับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วลดลงไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ว่าจำนวนไม่ว่าความสามารถในการมีบุตรไม่ว่าความเรี่ยวแรงไหลลดไปเพราะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษอันที่หนึ่ง
นี่ส่งผลให้ประชากรเราลดลงหรือเปล่าไม่ทราบ
ไม่รู้แต่นั่นนั่นคือที่หนึ่งเรื่องต่อมาเนี่ยเรื่องที่คุยกันมากก็คือเช่นเนี่ยคุณเป็นคนขับรถบรรทุกแล้วคุณนั่งอยู่ข้างหน้าร้อนๆลูกอัณฑะคุณอยู่ตรงนั้นน่ะอสุจิคุณจะลดลงหรือเปล่าคุณขับรถตุ๊กๆนั่งอยู่ตรงนั้นคล่อมเครื่องยนต์อยู่จะร้อนจะหรือเปล่าและปัจจุบันก็เอานี่ไปอาบน้ำร้อนแรงๆเข้ามันจะเป็นหรือเปล่า
<chuckles> เออ
นะนะ
ความร้อนมีผลเหรอคะ
มีงานศึกษาวิจัยพบว่านะต้องอ่านอย่างนี้ไม่ใช่เดี๋ยว ตัว อสุจิเนี่ยผลิตที่ลูกอัณฑะ
ค่ะ
ลูกอัณฑะทำไมมันต้องมาตรงเตงตรงว้าอยู่ข้างนอกทำไมไม่อยู่ในท้องร่างไข่ผู้หญิงไข่ยังอยู่ในท้องเลย
ค่ะค่ะ
ก็เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมที่จะผลิตตัวสเปิร์มเนี่ยมันต้องน้อยกว่าในร่างกายเราประมาณสัก สองถึงสาม องศาประมาณนั้นน่ะ มันก็เลยไม่อยู่ในตัวเพราะในตัวในอุณหภูมิจะสามสิบเจ็ดองศา
อ๋อแล้วถ้าเกิดเขาไปอาบน้ำอุ่นหรือว่า
อ่าเข้าใจไหมทีนี้เวลาที่เราไปอาบออนเซ็นเวลาที่เราไปใส่ซาวน่าหรือเราจะว่านั่งร้อนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกอัณฑะเราเนี่ยร้อนมากขึ้น
อ๋อมันก็ผิดปกติสำหรับ อ้าว งั้นผู้ชายที่อยู่ในประเทศที่เขามีการแช่ Onsen เขาก็มีโอกาส
โอเคนี่กำลังจะถึงจะพูดต่อไงว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เอ้ยก็ออนซงออนเซนในพวกนั้นก็ต้องไม่มีลูกสิ
เหรอ? อืม ก็เสี่ยงสิที่จะมีลูกยากสิ
อ่า
เกี่ยวไหมคะ?
แสดงว่ามันคงไม่ใช่ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาแสดงว่าเราอย่าไป
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปบอกจะไปบอกว่าเนี่ยอาบน้ำแร่ออนเซ็นคนญี่ปุ่นก็ไม่มีลูกกันแล้วสิ
ไม่ เขาก็มีลูกของเขาไป
อ่ะ เออคนทางนอร์เวย์ทางสวีเดนก็เข้าซาวน่ากันเต็มแล้วก็ไม่มีสิ
โอ้ เขาก็มีกันอยู่ปกติ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องบอกว่ามันร้อนอยู่ขนาดไหนและต้องร้อนนานเท่าไหร่
บ่อยแค่ไหน
อ่าทีนี้ก็ต้องมาบอกต่อว่าคุณลงออนเซ็นนะพอดีผมเป็นคนชอบอาบออนเซ็นตอบได้
อ๋อ อะฮะ
คุณแช่น้ำร้อนขนาดนั้นอะ ได้ไม่เกินสิบนาที <laughs> คุณรีบกระโดดขึ้นมาแล้ว
ๆ เออ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือความร้อนนานๆ
ค่ะ
อาจจะมีคุณสมบัติทำให้ตัวอสุจิมันลดคุณภาพลงไปได้แต่ที่คุณไปแช่ออนเซ็นน่ะมันไม่นานพอ
อืม อ้าว ถ้าอย่างงั้นการที่เราอาบน้ำอุ่น มันไม่มีใครอาบน้ำอุ่นนานขนาดนั้นหรอก
ไม่เป็นไร ไม่มีไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาน้ำอุ่นนี่อาบสบายมากนี่ผมพูดถึงออนเซ็นคือแช่น้ำอุ่นซึ่งอุณหภูมิ
โอ้ ใช่
สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาหรือบางทีบางที่อาจจะถึงสี่สิบเนี่ยถ้าคนทนทนเนี่ย
ค่ะ
มันทนได้ไม่นานครับเพราะไปลงบ่อย
ๆ ค่ะแล้วโอ้โฮ
ลง
งั้น ร เรื่องที่เราอาบน้ำอุ่นก็ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเราอาบน้ำอุ่นฝักบัวนะ มันออกจากเอ่อฝักบัวมา
ไอ้ไอ้นั่นไม่มีปัญหาไอ้นั่นไม่มีปัญ้หาเพราะว่าไม่เร็วตรงนั้น
โอ เล่นเอาตกอกตกใจกัน
เหมือนกับ
อื้อฮือ
ผมพูดให้ข้ามไปเลยจะได้พวกที่เข้าซาวน่า อยู่ได้สามนาทีห้านาทีก็เก่งแล้วครับ
อืม งั้นก็ไม่ต้องวิตกขนาดนั้นคนไทย
และเสร็จแล้วรู้ไหมฮะ เวลาคุณอาบออนเซ็นเนี่ย แล้วคุณเข้าซาวน่าพอออกมาปั๊บคุณเลือกน้ำเย็นราดทั้งนั้นมันเป็นเป็นระบบนะร้อนเย็นเพราะฉะนั้น
ใช่ๆ
ลูกอัณฑะมันไม่ได้ทันอุณหภูมิร้อนขนาดนั้นหรอก
แล้วที่เขาบอกว่าใส่กางเกงยีนส์รัดแน่น หรือว่า
<laughs> อันเดียวกันแหละ
คนักกีฬาเสือหมอบปั่นจักรยานหรือว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบพวก
อ่าอ่าอ่าฮะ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  อ่าฮะ อ่าฮะ
บิ๊กไบค์อาจารย์นึกออกไหมที่เขาขับกันเป็นชั่วโมงเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะก็นี่ไงก็บอกว่าพวกนี้เวลาใส่พวกนี้ก็จะมีบอกว่าเออมันอาจจะทำให้คุณภาพตัวอสุจิลดลงไหมนะครับ
ค่ะค่ะ
งานศึกษาวิจัยที่จริงๆจังๆเลยนะก็ยังไม่มี
อือฮึ โอ้โฮ
นะเพียงแต่ว่าเออ
โอ้ เหรอคะ?
มันอาจเป็นอย่างนี้คุณปุ๊กนึกออกไหม
อือฮึ
มีคนไปอาบออนเซ็นสักสองสามคนหรือคนไปขับรถบรรทุกสักไม่กี่คนหรือคนไปขับบิ๊กไบค์แล้วดันไอ้คนกลุ่มนี้ซึ่งไม่เยอะมากนักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปตรวจสเปิร์มสเปิร์มมันดันลดลง
อ๋อ
แล้วหาว่าเป็นแต่คนอีกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เป็นก็ได้
ไม่เป็น แสดงว่าเราฟังแล้วก็อย่าไปวิตกกังวลนะคะ ต้องอธิบายให้ชัดเจนอย่างปรมาจารย์ <chuckles> สุดยอดกูรูของเรานะ แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของมีบุตรยากเราก็ได้ยินข่าวว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฮับด้านนี้เลย
โอเคครับ
ด้าน ด้าน มีบุตรยาก
ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำงานทางด้านเขาเรียกว่าช่วยเหลือการเจริญพันธุ์ภาษาการดูแลนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อือฮึ
Assisted Reproductive Technology
ว้าว
ทำกันมานานมากแล้วไอ้เรื่องผสมเด็กหลอดแก้วไม่ต้องพูดแล้วเมืองไทยนี่เรื่องจิ๊บจิ๊บเรื่องที่หนึ่ง
ถ้าในถ้าในเวทีโลกนี้ถือว่าเราเป็นเก๋า
ระดับระดับนำๆนะครับระดับนำๆของโลกอะครับนะเพราะว่าคุณหมอไทยคือต้องต้องบอกเนี่ยหมอไทยในเวลาเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญสาขาเพศทำงานเต็มที่เนี่ยเยอะๆนะครับ
โอ้ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ทุกคนเวลาทำก็เอาจริงเอาจังแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ไทยก็ดีแต่ข้อดีจะบอกให้ว่าเวลามาทำเรื่องเกี่ยวกับมีบุตรยากเมืองไทยมันดีตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะ?
คนไทยเราน่ารัก
น่ารัก
คนไทยเราต้อนรับดีเพราะคนที่จะมาทำเรื่องพวกนี้มันอารมณ์มันจะหงุดหงิดมันจะเครียดง่ายมันจะอะไรทั้งง่ายเพราะฉะนั้นคนต้อนรับที่เขาน่ารักเขาให้
กำลังใจ
กำลังใจคือต้องนึกออกไหมครับเราผสมนอกตัวเนี่ย
ค่ะ
เอาตัวอสุจิผู้ชายมาตัวอ่อนไอ้ไข่ผู้หญิงมา
อือฮึ ค่ะ
ผสมเนี่ยเราผสมในคุณภาพที่มันเป็นเขาเรียกว่าด่างอ่อนๆนะเพราะฉะนั้นตัวอ่อนก็เจริญดีเวลาใส่เข้าไปในมดลูกผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงคนนั้นเครียดไม่เอาร่างกายมันก็เป็นกรด
ค่ะ ก็จะไม่ ไม่ไม่ไม่สามารถเป็นผล
ลองนึกสิเอาไอ้ตัวอ่อนที่ดีๆใส่เข้าไปในน้ำกรดมันจะเป็นยังไง
ตาย
อ่าให้ไอ้คนที่เครียดมากๆมันถึงไม่ค่อยท้องก็ทีนึงแต่พอมาถึงเนี้ยพวกคนไทยเรารู้ดีแล้วก็ส่งคนไปค่อยๆพูดให้เขาเข้าใจอธิบายอะไรอะไรต่างๆเขาก็คามดาวเยอะ
เออ อืม อ๋อ
นึกออกมาเพราะฉะนั้นเวลาใส่ไปเนี่ยนอกจากคือเทคโนโลยีของเรานี่เทียบเท่าระดับโลก
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก benchmark เทียบเคียงกันเท่าไหมบางทีดีกว่าด้วยแต่สิ่งที่สุดท้ายคือคุณอยากได้ลูกไม่ใช่ว่าผสมแล้วท้อง
อืม ค่ะ ค่ะ ๆ
สิ่งอยากได้ลูกก็คือมันเกี่ยวทางใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ใช่ไหมสปงสปา wellness อะไรเมืองไทยเข้ามาเข้ามาทำที่เรียกว่า mindfulness หรือมาฝึกสมาธิ
อือฮึ
มาผ่อนคลายแล้วไม่ได้มาสปาทางร่างร่างกายกันอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
มีสปาใจอะไรไหม
ค่ะอือฮึ
นี่แหละครับไทย
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ คุณหมอคะ แล้วอย่างความก้าวหน้า เนื่องจากว่าเราก็ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้ว ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนคุณหมอเป็นสูตินรีแพทย์ใหม่ๆ
อืม
จนขณะนี้เป็นอาจารย์ของอาจารย์สูตินรีแพทย์แล้ว ความก้าวหน้ามันไฮเทคขนาดไหนเดี๋ยวนี้
อ่ะคือมันอย่างนี้ครับ
มาร้อยคนเนี่ย เก้าสิบเก้า คนได้ผลไหมคือมัน
มันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนตะกี้เราคุยกันเรื่องสเปิร์มน้อย
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเวลาสเปิร์มผู้ชายน้อยเราก็เอามาคัดเชื้อคัดเชื้อตัวที่ดีและฉีดเข้าไปในมดลูกซึ่งอาจจะว่ายไปเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเราก็ทำเทคนิคหลอดแก้วเนี่ย
อา
เราก็เอาไข่มาใส่ไว้ในหลอดใช่ไหมเอาสเปิร์มใส่ให้สเปิร์มมันไชเอง
ค่ะ อะฮะ
ถูกต้องไหมครับ
แต่มั่นใจว่ามัน มันก็จะเจอกันง่ายขึ้น
อ่าทีนี้
มีโอกาสสูงขึ้น
ทีนี้มันก็มีกลุ่มหนึ่งที่ตัวสเปิร์มมันไม่มีแรงพอที่จะไช นึกออกไหม
อ๋อ ก็ไม่ติดสิ
อ่าแต่ เมืองไทยเก่งขนาดเอากล้องจุลทรรศน์มองไข่และหยิบสเปิร์มตัวเดียวฉีดเข้าไปได้
งั้นก็ไม่ต
ที่อื่นเขาที่อื่นเขาทำได้นะไม่ใช่เราเราทำได้เหมือนที่อื่นนานาชาติระดับนานาชาติคือเขาเรียกอิกซี่ที่เดี๋ยวนี้คุยกันเยอะอะเอาสเปิร์มตัวเดียว
อา อาๆ ๆ ๆ ปุ๊กเคยได้ยิน
ผสมเข้าไปในไข่แล้วผสมไม่เท่านั้นผสมเสร็จตรวจโครโมโซมให้เลยว่าไอเด็กคนนี้มันมีกรรมพันธุ์ที่ผิดปกติไหมเพราะฉะนั้นตัวอ่อนที่ใส่กลับเข้าไปก็เป็นตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมแล้วว่าปลอดภัยสมบูรณ์ใส่กลับเข้าไปโอกาสท้องก็สูง
สมบูรณ์ คือถ้ามา ร้อย ทำก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสอ๋อ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เร็วแล้ว
ขออนุญาต ขออนุญาตถามนะ ถ้าได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามสิบ ที่เหลือนี่คืออะไรที่ทำให้อาจจะ
อ่ะโอเค
อาจจะ หลุดคะ
ถ้าตอบแบบฟันธงไปเลย
ฮะ
ก็บอกเราไม่รู้หรอกเพราะถ้ารู้เราก็แก้ให้แล้ว ไอ้นี่นี่นี่พอ คุณปุ๊กฟังนึกออกไหม
ถูกค่ะไม่น่าถามเลยคุณหมอ
ถึงนะเพราะเพราะเพราะ
แม่
ต่อไปแต่ไปอย่างนี้แต่แต่มันแต่มันก็ต้องหาสาเหตุให้บ้างเดี๋ยวจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ไง
ไม่น่าถามเลยนะ <laughs> ค่อยยังชั่ว <chuckles>
สาเหตุก็มักจะมีเช่น โอเคเอ่อไอ้เรื่องที่พูดไปเรื่องสารพวกสารพิษอะไรบ้างบอกเขาคือจากประสบการณ์ในบางทีเนี่ยผู้หญิงหลายต่อหลายคนเนี่ยมันอยู่ในโลกที่มีสารพิษเนี่ยเห็นไหมมันก็มีโลหะหนักตกค้างในร่างกายอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะเพราะฉะนั้นใส่ตัวอ่อนเข้าไปเจอไอ้พวกสารพิษพวกนี้ตัวอ่อนมันเล็กอะมันจะตายเร็วเรื่องที่สองเหมือนกันคุณปุ๊กนึกออกไหมเวลาเราไปซื้อต้นไม้เนี่ยสมมติซื้อต้นไม้ที่จตุจักรก็ที่ไหนที่ผมซื้อมาต้นไม้ดีดีเขาเอามาเรียบร้อยเลยพอใส่ลงดินแล้วมันตาย
อา อือฮึ ค่ะ อ๋อ เพราะอะไรคะ?
เราก็ตอบต่อดินคุณใส่ปุ๋ยไว้บ้างหรือเปล่าคุณเตรียมดินดีหรือเปล่าคุณเอาพิษออกจากดินคุณหรือเปล่าเอาต้นอ่อนใส่ลงไปเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกต้นอ่อนใช่ไหมซื้อต้นอ่อนมันยังดีเลยปลูกไปสิบต้นมันไม่ขึ้นถึงสิบหรอก
อ๋อเออ
มันจะขึ้นสักห้าต้นเจ็ดต้นก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ทำเด็กหลอดแก้วก็เหมือนกันตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเพิ่มมากขึ้นก็คือปัจจุบันบางทีเราก็ตรวจเออสารอาหารคุณพอไหมสารต่อต้านอนุมูลการแก่คุณดีไหมนึกออกไหมฮะนะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อ๋อ
ต่อจากนั้นมาที่เขาทำได้มากกว่านั้นก็คือเขาก็ดูว่ามีสารพิษในร่างกายไหมมีก็เอาออกซะ นึกออกไหม
ทำขอโทษเถอะค่ะ มีสารพิษในร่างกายแล้วเอาออกนี่คือ detox เหรอคะ?
มันมีวิธีที่เขาเรียก chelation ทำอะไรต่างๆว่าสารพิษมันมีวิธีการครับพวกนี้
อ้าว ถ้าอย่างงั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่า จะมีลูกหรือจะทำเด็กหลอดแก้วหรอก แต่เราฟังงี้เรามีความสนใจ เราก็อยากจะเอาสารพิษออกจากร่างกาย
อ่าเราก็ไปตรวจได้ว่าร่างกายเรามีสารพิษหรือเปล่า
แล้วเราก็ทำได้
ได้
ไม่ใช่เพื่อการตั้งท้องเท่านั้น
ใช่ก็คือทำให้ร่างกายเราเอ่อไม่มีสารพิษสุขภาพเราจะดีการสร้างฮอร์โมนเราจะได้ดีอะไรมันก็ทำได้ต้องไปตรวจก่อนได้
แพงไหมคะ?
ก็พอใช้ได้ครับแต่ไม่ไม่ถูกแต่ก็ไม่แพง
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ขนาดนี้เลยเหรอคะ?
คือสมัยก่อนมันอาจจะแพงแต่ตอนนี้คนมันใช้กันเยอะมันก็ลดราคาลงกันธรรมดา
แล้วมันช่วยให้เรา
ก็เลยตอบว่าไม่ค่อยแพง
แล้วมันช่วยให้เราอายุยืน ช่วยให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลงเหรอคะ?
เออคืองี้เราก็ต้องนั่งมองว่าไอ้โลหะหนักสารพิษในร่างกายสิ่งที่มันทำมากที่สุดก็คือหนึ่งมันไปรบกวนต่อการสร้างฮอร์โมนกันแก่ชราของเรา สองมันไปทำให้เซลล์เนื้อเยื่อเราเสื่อมก่อนวัยสามมันไปทำให้ที่เขาเรียกว่าพิมพ์เขียวของเราหรือ
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ทั้งหลายเสื่อมที่จะทำให้กลายเป็นเซลล์บ้าเซลล์บออะไรไปเพราะฉะนั้นเวลาเราทำพวกนี้ปุ๊บเนี่ยปัจจัยเสี่ยงมันก็ลดลงเราก็แก่ชราช้าลงเพราะปัจจุบันเราแก่ก่อนวัยเนื่องจากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษแต่ไม่ใช่ว่ามันไปทำให้เราคนดีๆซึ่งไม่เป็นอะไรไปทำให้เป็นหนุ่มขึ้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่แต่ปัจจุบันเราแก่ก่อนวัยใช่ไหมคุณปุ๊กเนอะไหมอั่นนั้นก็แก้อันนั้นแหละ
ว้าว ใชๆ ๆๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอ ขออีกทีหนึ่งคุณ
เขาเรียก chelation
Chelation ว้าว โรงพยาบาลทุกแห่งทำได้หมดเลยไหมคะ หรือว่าเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนคะ
เอ่อ
เอกชนใหญ่ ๆ ด้วยไหมคะ?
เดี๋ยวนี้บางทีคลินิกเฉพาะทางที่เขาทำทางด้านพวกล้างพิษพวกนี้เขาก็ทำได้แต่เลือกให้ดีก่อนเนาะเอ่ออย่าไปเจอคลินิกที่ผู้เชี่ยวชาญปลอมแล้วกันนะพวกนี้มันเช็คได้
อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญปลอม คุณหมอคะ สักนิดหนึ่งเถอะ ไหน ๆ ก็เกริ่นแล้ว แล้ว Chelation ที่ว่าเขาทำยังไงคะ กินยา
เอ่อ
ฉีดยา
มันจะมีสองชนิดชนิดหนึ่งเนี่ยเขาให้ไปทางน้ำเกลือนะในน้ำเกลือมันก็จะมีสารซึ่งจะไปดักจับเอาไอ้ไอ้สารพิษที่ตกค้างแล้วก็จะออกไปทางไตไตก็ฉี่ออกนั่นเป็น
ปัสสาวะออกอืม
นะอีกชนิดหนึ่งก็เป็นชนิดกินเข้าไปนะ
เป็นยาเม็ด
อ่าเป็นอย่างเม็ดกินเข้าไปมันก็จะไปดูดไอ้สารพิษจากทางด้านลำไส้แล้วก็ขับออก
ก็ ก็ง่าย ๆ นะ ไม่ ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหมคะ?
เพียงแต่มันต้องคำนวณมันต้องกินเท่าไหร่กินยังไงมีข้อห้ามหรือเปล่ามีปัจจัยเสี่ยงกินยาตัวนั้นจะตีกันไหมแค่นั้นเอง
มันคือยาใช่ไหมที่เรากินเข้าไป?
มันก็เป็นยาคืออะไรก็ตามที่ออกฤทธิ์มันเป็นยาทั้งนั้น
อ๋อ
มันไม่ใช่วิตามินเสริมแน่นอน
แล้วทีเดียวจบไหมคะ หรือว่าต้องทำแบบ สาม ครั้งเป็นคอร์ส
<laughs> เป็นคำถามดีมากก็คือโดยหลักการเนี่ยเขาต้องตรวจก่อนคุณมีเท่าไหร่
อ้าว แล้วจะรู้เหรอคะว่าปุ๊กมีเท่าไร ตรวจได้ยังไงคะ
ตรวจได้ตรวจ
เจาะเลือด เจาะเลือดไปตรวจ
เจาะเลือดเป็นคือถ้าเราเจาะเลือดเนี่ยเราก็ตรวจว่าขณะนี้สารพิษที่มันวิ่งอยู่ในเลือดเรามีมากเท่าไหร่ขณะนี้นะแต่ถ้าเราอยากจะรู้สะสมในร่างกายเท่าไหร่เราก็ต้องทำไอ้ตัว
ค่ะๆ
chelation นี่แหละ มันก็จะส่งสารเข้าไปก็ไปจับสารพิษมันก็จะขับออกทางปัสสาวะใช่ไหมเราก็ปัสสาวะไปตรวจว่าขณะนี้คุณมีสารพิษตกค้างอยู่เท่าไหร่มันก็จะคำนวณได้ว่าทำกี่ครั้งมันถึงจะหมด
อื
แต่ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นนะคุณปุ๊ก
ม ค่ะ
ของใหม่ก็ยังเข้าไปเรื่อยๆนะ
ใช่ เพราะเราก็กินมันก็ไม่มีวันจบ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขาทำงานด้านนี้ตรงเขาต้องซักคุณว่าเอ้ยคุณอยู่อย่างไรคุณกินในตัวไหนตัวไหนมาเปื้อนปนต้องแนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อที่จะไม่ได้ของใหม่เข้าไป
แล้วใน ในปกติคนเราควรทำ Chelation บ่อยแค่ไหน เดือ ปีละครั้งเหมือนตรวจสุขภาพปีละ
เอ่อ
สองครั้ง
คือโดยปกติถ้าเกิดคุณเป็นเป็นมากๆที่จะต้องรักษาเนี่ยเขาก็ทำเป็นชุดๆประมาณสิบครั้งครั้งละทุกอาทิตย์คล้ายๆอย่างนั้น
อ๋อสาม
นะ
เดือน เกือบ สามเดือน
อ่าอ่าฮะฮะพอหมดแล้วถ้าเกิดเรายังมีของใหม่ที่เข้าไปเป็นระยะระยะเราก็อาจจะเอาออกทุกๆเดือนสองเดือนนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราตรวจเจอ
สองเดือนครึ่ง อ๋อ แล้ว แล้วคุณหมอทำไหมคะ?
ของผมไม่ค่อยมีเขามาออกไปหมดแล้ว <laughs> คือพวกนี้ใช้วิธีธรรมชาติก็พอได้
วิธีธรรมชาติคืออะไร
เนอะ
คุณผู้ฟังคะ ใครสนใจ แต่ปุ๊กสนใจ พรุ่งนี้มาติดตามได้กับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ